Yo, hey guys, and welcome back to my channel นะฮะ ก็เปิดตัวมานะฮะ เป็นภาษาอังกฤษเลยนะ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ อยู่กับผมเองนะอัลฟานะ ในเกม Roblox อีกแล้วนะ วันนี้อยู่ใน Roblox Simulator นะฮะ แล้วก็คลิปนี้นะ ผมจะพยายามไม่พูดคำหยาบนะครับนะ เป็นต้องเป็นคนสุภาพเข้าไว้นะฮะ อยากได้ sub นะฮะนะ ก็จริงๆผมก็อยากได้ sub เหมือนกันเลยนะ
เกี่ยวดิ
ก็พยายามไม่พูดคำหยาบนะครับ นะ นะ ก็เกมนี้ก็ Simulator ปกติ แล้วก็อย่างที่คุณเห็นนะครับ
แล้วขอเลย
ใช่แล้วครับ แนว Ninja Legend นะ Ninja Legend ก็ปักจุดประกายความคิดของการปีนขึ้นเกาะเลยนะ อ่ะ sell แม่ sell แม่ไม่ ตลกครับ ตลก ต้องอัปเกรด clock นะฮะ มันชื่อว่า clock source นะ storage นะ ว้าวเป็นแบบ ซี พี ยู ด้วย แบบ ซี พี ยู นะ เป็นแบบ อืม นะ จะพูดยังไงดี น่านะ เดี๋ยวจะลองขึ้นไปเป็น King of the Hill ตรงนั้นแล้วกันนะ เนาะ sell ไม่ได้น้อยมาก skill นะ Ninja Legend มากเลยตอนนี้ โอ้ใช้ gem เหรอ อืมเนี่ยเกมกากนี่ ไม่ดีไม่ดีไม่ดี โอ้ก็คือพรีเมียมจะมีสิทธิพิเศษอะไรนักหนาก็ไม่รู้นะ อิจฉาคนที่มีพรีเมียมแล้วก็คนที่มี Robux นะ โคตรอิจฉาเลยอะเพราะผมเป็นคนที่ไม่ไม่เติมนะ ถ้าผมจะเติมผมก็เติมในสิ่งที่ผมอยากได้แอนิเมชันใช่ไหมล่ะผมก็แม่ผมก็เติมซื้อให้นะ
พี่โน่ เราเราไปยึดธงละ
อะไร อ่ะ
เราเข้าไปยึดธงละ
อ่ะเดี๋ยวจะซื้อธงแล้วกันนะ Oh my fucking god
เย้
โอ้ โทษทีครับ โทษที
ฝากนี้เลยกัน
นะ คุณเห็นตรงนั้นไหมครับ ตรงนี้ไหม นั่นเลยครับ ผมจะไปยึดตรงนั้นให้ได้นะ
ไอ้โน่เฝ้าตรงนั้นอยู่นะ
Hello ก็กำลังยึดธงนะครับนะ
นี่
โอ้ my god ไม่นะ
ตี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 มันตีมันตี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 
damage ไอ้ต้องแรงไปเลย ตายไปสิ มา oh my god dude โดโรอย่ายึดธง
น่ะ มาได้ยี่สิบ
จะไป sell กัน sell
อืมงงนะ แต่เขาว่าเรา
Sell ดิ oh my god dude อย่างนี้ก็ได้เหรอ โอ้โห เราไปซื้อเพชรกันนะโอ้เจ็ดสิบห้า gem ดีนี่ดีนี่ โอเค น่าจะต้องใช้ gem ใช่ไหม นั่นไง โคตรชอบเลย เกมพวกที่มันมี gem เนี่ยโคตรอย่างชอบเลย อย่างชอบเลยเกมที่มันต้องใช้ gem อย่างชอบอย่างชอบชอบอ่ะ โอ้ มันมี quest ด้วยเหรอ ดูนั่นนะ Do not enter แล้วถ้าผมจะ enter ล่ะ นะทุกคนทุกคนเห็นตรงนี้ไหมฮะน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 ะ นี่ก็คือนะฮะ quest นะฮะของผมเองโอเคจับธง
เอ้า
ตูมได้ละโอเคทำ quest เสร็จแล้ว
อะไรเนี่ย
โอเค
ไอ้โน่
ได้ quest แล้วนะ
ไอ้โน่ แม
โอ้ได้เพชร่เยอะเหมือนกันนะน่ะ
ทำไม จุ๊บแกมานี่
โอ้ brick egg โอ้โหได้ของดีไหมนะ
มันเหนื่อย
โคตรกากเลย แตง
อยู่ตรงนี้
แตง
อยู่ตรงนี้
แตงแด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 ง
อย่าทำอะไร อย่าทำของฉัน
แดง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 
อยู่ตรงนี้อย่าทำของฉัน
แดงไป sell ดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวก็จะไปนะไปซื้อของ อย่าง อะไรดีเอากระเป๋าแล้วกันเอ้ยได้ uncommon ว่ะ เท่ โอเค เราจะใส่ยังไงนะ อ๋อก็ตรงนี้ไหมโหลดช้าจัง ตอนนี้นะคะก็มาเป็น Robot of the Hill นะคะตรงนี้เลยนะคะตรงนี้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 เลยนะคะคือ Robot of the Hill นะก็คือ King of the Hill นั่นแหละนะถ้าพูดง่ายๆนะ จะไป sell ก่อนแล้วก็มาอีกรอบแล้วกันนะ อู้เพชรอย่างเยอะเลยนะ โอ้โหเพชรอย่างเยอะนี่ คืออะไรอะ โอ พี Gem มันคืออะไรนี่ เดี๋ยวผมจะไปซื้อของเพิ่มแล้วกันนะ โอ้โห robot band นะแม่อย่างดี ต่อไป เอาคอกส์ เพื่อ โอ้พัน โอ้ นี่คือแทมโปลีน จริงด้วย ฮึบได้ไหมไม่ได้ มามา ชึบ ชึบไม่ได้อีกโอ้ my god เร็วๆดิ my god นะก็
สักหน่อยปะ
ขอต้อนรับเพื่อนนะคะเพื่อนที่ไม่ได้สร้างช่องนะคะ สวัสดีครับสวัสดีผู้ชมทางบ้านหน่อยครับ
ผมตัวตึงครับผมตัวตึงนะครับหัวกะทิด้วยครับ
ตัวตึงด้วยนะ แม่ โคตรจี
เพิ่งเรียนเพิ่งเรียนเสร็จเลยนะเนี่ย
โอ้ เฮ้ยได้อย่างเยอะว่ะเฮ้ยอันนี้อันนี้ดีจริงอันนี้ดีจริง
อัดคลิปอยู่อะนึกว่านึกว่าไลฟ์สดเอง
นะ
อืม
ไม่นะ ไม่เป็นไร
จุกุจุกุ
คุณเห็นอันตรงนี้ไหม เนี่ยไข่ตรงนี้ที่ผมวาดอยู่นะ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 ไข่ที่มันเป็นรูปอย่างนี้เนี่ย ที่มันรูปเหมือนผลปีศาจอะไรก็ไม่รู้เนี่ยนะ
อืม อืมอืม
นะผมจะซื้อมันนะ โอกาสได้ของกากมันมีเยอะกว่าอันที่มันกากอันที่มันถูกอีก common อันแรก ไม่ซื้อ
คอมมอนเย่เกลือครับเกลือ
common อย่างกากซื้อดิเปิดดิ เปิดดิ
เดี๋ยววิดีโออัดคลิปความน้องๆนึกว่าไลฟ์สดวันวันนี้ไลฟ์ไหมเพื่อน
ไม่ขี้เกียจเออเปิดดิ
โอ
oh my god พยายามจะไม่พูดคำหยาบต้องเป็นคนดีสีสังคม
้ เอ๊ะคัดเจืออยู่โรงเรียนพูดด่าบ้านเมืองครับน้อ
เชพูดด่าบ้านเมืองเลยนะ
งๆน้องๆฟังไว้นะครับ
บอกแล้วว่าเป็นกลางโอ้ อะไร
อ๋อเป็นกลางอ๋อเป็นกลางโอเคครับผูกบัวขาวด้วยอุ้ยอยากเล่น
สำหรับใครที่นะคะกำลังตามกระแสนะคะประท้วงอยู่นะผมก็จะไม่ยุ่งนะคะผมเป็น what the wait what wait what what oh my god ฮะ
ใครภูมิอะไร นะ ไอ้ภูมิมันอะไรของมันเนี่ย
เอ้ยอะไรวะเฮ้ยแป๊บนึงนะ
กำลังเล่น Roblox อะไรของมันไม่รู้เนี่ย
เอ๊ะทำไมมันอะไรวะอ๋อนี่ไงกว่าจะมา oh my god ดู แม่นะก็ยึดตรงไม่ได้ ทำไมมันไม่มาเนี่ย นี่ไง
ไปหัดทำเน็ตใหม่หน่อยละกันมิโนเน็ตอะโคตรแหลก
เปิดดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยไม่เจ๋ง
เอาเปิดสามอันก็ไม่ได้เออ
โอ้จบเลยไม่ต้องเติมใช่ไหมล่ะ
โอ้ได้แล้วอ่ะ
เรามีอยู่ประมาณตอนนี้นะ
อ่ะเปิดต่อเปิดต่อเปิดต่อ
ประมาณ
ไอ้น้องที่ขายกระเป๋า
ประมาณ
โอ้ได้ common ว่ะ
ฉันมีประมาณสี่สิบห้า
เกลือเกลือ
Robux อะตอนเนี้ยสี่สิบห้า Robux
เร็วเร็ว จริงเหรอ ฉันเปิดจนกว่าจะได้ครบอ่ะ
อืม
โหได้ rare อีกแล้ว
อืม
แม่ rare บ่อยเกิน ฉันมี rare สามตัวแล้วเนี่ย แล้วก็ตัวเดียวกันด้วยนะอู้ได้
ก็ดีอ่ะ
ultra rare ว่ะดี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 
ฉันว่าน่าจะเล่นได้ไหม
ไม่แน่ใจ
โล Robot Simulator
ของฉันมันดีอยู่นะ
โน bye นะเดี๋ยวเราไปอาบน้ำเดี๋ยวมาเล่นด้วย
โอ้สองจุดหนึ่ง ไอ้หนึ่งนะรู้สึกว่า common มันไม่เกลือรู้สึกว่า
เจอกัน
common มันดีกว่าอีก
ไอ้โน่ไอ้โน่
มันไม่เกลือเท่าไหร่นะ
เออกระเป๋าอยู่ไหนกระเป๋าอยู่ไหนอะ กระเป๋าอะ
อยู่บนหัว
กระเป๋ามันขายตรงไหนอะ อ๋อเหรอ
นะซื้อโกเลมไป รู้สึกว่ามันดีกว่าอีก นั่นนะ
บายนะวิโนเดี๋ยวมา
อ่ะ อ่ะ อันนี้คืออะไรครับเนี่ย คืออะไร ไม่รู้ว่าเหมือนเป็น Rebirth Token หรือเปล่า Quest Point เหรอ อ่า เรายังทำ quest ไม่เสร็จเลยนะ ก็สำเร็จไปแล้วกับ การที่ไม่พูดคำหยาบในคลิปสักรอบนะ ก็จบกันแล้วนะสำหรับคลิปไม่พูดคำหยาบคลิปแรกในชีวิตเลยนะฮะ จริงก็จริงนะ ไม่ครั้งแรกในชีวิต ก็ขอบคุณในการรับชมนะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะฮะ อย่าลืมนะฮะ subscribe มันจะเป็นสีแดงๆแบบนี้นะอันนี้ผมว่าเลยนะ นะ นะ มันจะเป็นแบบนี้เลยนะ มันจะเป็นแบบนี้เลยนะ ก็ขอบคุณในการรับชมนะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe นะฮะ บาย